เฮ้ยมีเสียงเครื่อง
สวัสดีครับ
ก็นะ
คลิปนี้พามาชม Isuzu Dmax 2.5 SLX รถปี 2010 เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ 2,500 cc เครื่องยนต์ดีเซล ไมล์ 171,000 นะครับ รถคันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ คานหน้ายังเดิมๆ แก้มซ้ายแก้มขวา ไม่มีรอยงัดไม่มีรอยแงะเลยครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ แอร์ <coughs> ขอโทษครับ แอร์เย็นจนหนาวครับ เครื่องเสียงมีฟัง ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุด ภาษีพรบครบนะครับ เอกสารเล่มพร้อมโอนครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 319,000 บาท ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ